ตอนนี้กำลังเรียนนักธรรมนะครับ เรียนนักธรรมชั้นตรีนะครับ
Banyak.
เรียนนักธรรมชั้นตรีนะครับ ตอนนี้ ออกปัญหาให้นักเรียนเขียนนะครับ ออกปัญหาให้นักเรียนเขียนนะครับ ปัญหาก็จะประมาณนี้นะครับ ออกปัญหาเขียนนะครับ เรียนไปด้วย เขียนปัญหาไปด้วยนะครับ นักธรรมชั้นตรีนะครับ เรียนนักธรรมชั้นตรี เขียนปัญหานะครับ วันนี้เขียนปัญหา ครับ ทำปัญหานะครับ สลับกันนะครับ เรียนเขียนปัญหา เรียนเขียนปัญหานะครับ สลับกัน